สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วครับเอบูรพานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเจาะลึกเหรียญเก๊นะครับ ซึ่งผมลงทุนซื้อจากท่าพระจุดๆยังไงก็น่าจะรู้นะครับ เหรียญมังกรเนื้อเงินสภาพสวยมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ผมว่าถ้าเจอหลุดตามสนาม 4-5 หมื่นเลี่ยมทองสวยๆ 60,000 70,000 ผมว่าน่ากลัวครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเจาะลึกเหรียญมังกรเหรียญนี้นะครับ ว่าเก๊ระดับนี้น่ากลัวระดับไหนอะไรเงี้ยครับ เก๊แบบนี้ ถ้าไปเจอทั่วไปจะโดนกันไหมอะไรเงี้ย ยังไงก็ไปชมกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ผมกล่าวไปต้นคลิปนะครับ เกี่ยวกับการดูเหรียญมังกรนะครับ ก่อนจะพูดถึงก็ฝากก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเอบูรพานะครับการลงข่าวข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผมก็จะลงใน Facebook หลักของผมนะครับ ตั้งกระทู้สอบถาม YouTube อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามนะครับสำหรับที่ดูคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจในการกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปกันนะครับ ไปกันวิธีดูเหรียญ ผมมาดูเหรียญเงินนะครับ นี่ครับเหรียญเก๊บล็อกล่าสุดนะครับท่านผู้ชม เก๊บล็อกล่าสุด เหรียญมังกรเนื้อเงินนะครับ ครับมาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสวยไหม ผมเชื่อว่าถ้าเจอตามสนามทั่วไปครับมีโดนครับเหรียญแบบนี้ ความคมความอะไรแบบได้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญลงทุนนะครับเขาเปิดน่าจะเหรียญละ 2,000 นะผมต่อมา 1,500 เนื้อเงินนะ มังกรเนื้อเงิน ดูหน้าหลวงปู่ครับริ้วรอยความคมโหสวยมากครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะให้ดูของเก๊เท่านั้นนะครับยังไม่เทียบของแท้ให้ก็คืออัปเดตว่าเก๊ล่าสุดมันมาประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นบล็อกทองแดงนะครับท่านผู้ชมบล็อกทองแดง ลูกศรที่ผมวงเห็นไหมครับ นี่ฮะ อันนี้คือบล็อกทองแดงนะท่านผู้ชมบล็อกทองแดง เนี่ยครับ เส้นเกล็ดมังกรโหผมว่าทำได้สวยมากท่านผู้ชมเห็นไหมครับลองดู ใครที่มีเหรียญแบบนี้ท่านผู้ชมผมบอกเลยครับว่า เหรียญของท่านเก๊นะครับ ถ้ามีแบบนี้นะ ฟันธงได้เลยครับว่าเหรียญของท่านเก๊ เนี่ยครับ ถ้าพูดถึงบล็อกคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชมในการจัดสร้างพระแต่ละอย่างออกมาเนี่ย มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนครับต้องมาปั้นขยายใหญ่แล้วมาปั้นย่ออีกทีขยายใหญ่แล้วมาเข้าคอมย่ออีกทีหนึ่งเนี่ยครับ มันก็ยังแบบรายละเอียดมันก็ยังยากแต่ทุกวันนี้คือเข้าคอมมันเหมือน 3D ครับท่านผู้ชม พอเข้าเป็น 3D ปุ๊บมันสามารถทำออกมาแบบ บล็อกเบิร์กรายละเอียดเส้นคมเริ่มเหมือนขึ้นเรื่อยๆครับตามกำลังที่คนจ้างทำในการจ้างนะครับถามว่าคนจ้างเนี่ยเขาคุ้มไหมครั้งหนึ่งลงทุน 40,000 ครับลองปั๊มเหรียญนะเนี่ย เหรียญเงินออกมาเนี่ยขายเหรียญละ 5-6 หมื่นเนี่ยเหรียญเดียวก็คืนทุนแล้วครับท่านผู้ชม เลี่ยมทองหนาๆค่อยๆซึมในสนามทีละหน่อยทีละหน่อยไม่จำเป็นต้องขายเยอะครับพวกเนี้ย ถ้าพูดถึงแล้วก็ อย่างว่านะมันก็ วงการพระครับมันห้ามยากครับของแบบเนี้ยมันมีทุกวงการ มีแท้มันก็ต้องมีเก๊ครับเป็นเรื่องธรรมดายังไงเราก็ต้องศึกษานะครับศึกษาก่อนสะสมนะครับวิธีดูก็ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมสำหรับเหรียญ มังกร เดี๋ยวมาลองชมด้านหลังครับ เนี่ยด้านหลังนะครับ ยันอักขระเส้นเนื้อกงเนื้อเกินเนี่ยเขาทำได้ครับท่านผู้ชมเห็นไหม เนื้อเกินเนี่ยเขาทำได้ครับเนี่ยลองดูนะครับ เส้นวิ่งตามเส้นเหรียญอะไรเงี้ยถือว่าทำได้ดีครับท่านผู้ชมแต่ก็ยังมีข้อแตกต่างเล็กๆน้อยๆเหรียญเนี่ยมันจะมีเนี่ยลองสังเกตมันจะมีบุ๋มตรงเนี้ยเหรียญเก๊นะ คืออย่าไปจำครับจำของแท้ดีกว่าไอ้แบบเนี้ยถ้าเห็นบุ๋มปุ๊บมองข้ามไปเลยยังไงก็เก๊ เพราะ ก็ไม่เข้าใจนะทำตำหนิไว้กันตัวเองแป๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมีทุกเหรียญนะครับอย่างเงี้ย นี่ครับมันเป็นบุ๋มใครมีบุ๋มอยู่ตรงเนี้ยฟันธงเลยครับเก๊นะครับใครมีแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ ระวังไว้ด้วยนะครับตำหนิที่เป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับเป็นจุดใหญ่ๆอะไรเงี้ยดูไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยไอ้จุดใหญ่ๆแบบเนี้ย เนื้อกงเนื้อเกินอะไรเงี้ยในนอนหนูนอนหนูจุดอะไรเงี้ยครับดูไม่ได้ละ เนี่ยครับลองดูนะครับ ดูความคมของเส้นสายเหรียญครับเห็นไหมครับ เหมือนของแท้มากนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เหมือนของแท้มากๆครับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับ คืนได้คืนนะครับวางได้วางห้ามเช่าครับ ผมซื้อมาให้เป็นวิทยาทานท่านแล้วนะครับ อันนี้ผมไปได้ตะกั่วลองพิมพ์มาด้วยอีกเหรียญหนึ่ง มันก็จะชัดหน่อยครับเพราะตะกั่วลองพิมพ์มันค่อนข้างแบบ เรียกว่าไง เนื้อมันอ่อนครับมันปั๊มง่ายเนี่ยครับดู ไม่เอกครับปู่หมุนหยดน้ำยังทำได้เห็นไหมครับ เส้นวิ่งในหางมังกร เทคโนโลยีมันไปไกลครับท่านผู้ชมยังไงก็ทำได้ อันนี้เหรียญเก๊นะครับ นี่ครับเก๊แบบชัดๆนี่ครับตำหนิเหรียญเก๊นะครับท่านผู้ชม เก๊แบบชัดๆผมเอามาให้ชมกันนะครับ เก๊แบบชัดๆนะครับ ดูหน้าดูริ้วลงริ้วรอยครับรอยเส้นผมเส้นเหรียญนี่เป็นสุดยอดนะครับทำได้ เก่งมากครับอย่างว่าแหละ การลงทุนเขาแบบตามกำลังทรัพย์ครับยิ่งจ่ายมากยิ่งเหมือนมากครับ แต่ยังไงจุดดูมันก็มีจุดตายครับตัวตรงตัวตัดเส้นเล็กๆน้อยๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันก็ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะแยกในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผม เอามาให้ทุกคนดูเหรียญเก๊ก่อนว่ามันเป็นยังไงด้านหลังเหรียญตะกั่วนะครับ นี่ครับมันจะมีหลุมเห็นไหมบล็อกเดียวกันเห็นไหมครับ ลองคิดนะครับท่านผู้ชมถ้าปั๊มเหรียญทองคำมันจะขายได้เท่าไหร่เห็นไหม ลงทุนไม่กี่บาทเองครับท่านผู้ชม แต่ก็อย่าไปหาทำเลยนะครับของแบบนี้มันระยะยาวครับ ถ้าจับได้เมื่อไหร่ก็ อันตรายครับ เงินเขาแท้ครับเอาพระเก๊มาหลอกขายครับยังไงก็อันตรายครับของแบบนี้ เล่นแท้ซื้อขายสบายใจกว่าครับ ก็ประมาณนี้ครับเหรียญเก๊ที่ผมอัปเดตมาให้ชมครับความสวย ก็ตามภาพเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับเหรียญเก๊ เหรียญเก๊บล็อกล่าสุดนะครับตามภาพเลยครับผมเอามาให้ชมกันแล้วนะครับ ยังไงก็ ลองดูนะครับลองเทียบดูกับของที่บ้านดูว่าของตัวเองเหมือนอันนี้ไหม ส่วนสำหรับใครอยากแยกจุดต่างๆดูตำหนิเทียบของแท้เลยก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ภาพชัดๆเหรียญเก๊ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับเหรียญนี้ในการ ดูชัดๆว่าเหรียญเก๊มันเป็นยังไง น่ากลัวอย่างที่ผมพูดไว้ไหมครับยังไงก็ ระวังไว้นะครับก่อนซื้อหายังไงก็ลองศึกษาก่อนสะสมนะครับเพื่อจะไม่ได้เป็น เหยื่อของคนที่ทำเหรียญเก๊ออกมายังไงพระเก๊นะครับผมเชื่อว่ามันก็ต้องพัฒนาเรื่อยๆออกมานะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับผมจะทำเกี่ยวกับการเทียบจุดต่างๆนะครับเทียบจุดต่างๆว่าเก๊แท้มันแตกต่างกันยังไงแล้วก็จะสอนจำตำหนิของเหรียญแท้นะครับว่า ลักษณะการดูเหรียญนั้นเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เอาเหรียญเก๊มาให้ทุกท่านชมนะครับเป็นเหรียญ มังกรเนื้อเงินนะครับซึ่งค่อนข้างสวยแล้วก็ ราคาที่ผมเช่ามาจากสนามพระก็ไม่ได้แรงนะครับก็คือสนามที่ท่า แถว กรุงเทพนั่นแหละครับ ซื้อมาเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเป็นเกราะป้องกันนะครับในการซื้อหานะครับยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับเอบูรพานะครับยังไงก็กดติดตามตรงนี้ครับกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับว่า ผมควรจะพัฒนาตรงไหนปรับปรุงตรงไหนวิธีการพูดผมเร็วไปไหมหรืออะไรยังไงก็ฝากทุกท่านคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะครับส่วนคลิปนี้ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับก็คือคลิปผมก็ทำมาแบบง่ายๆเพื่อเข้าใจง่ายๆก็อาจจะพูดแบบภาษาชาวบ้านก็อาจจะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ การดูเหรียญเก๊ชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพัฒนาเขาเรียกว่า พัฒนาไม่ได้พัฒนาดิผมจะอัปเดตนะครับอัปเดตว่าเหรียญเก๊ต่างๆมันมีอะไรมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะครับยังไงฝากติดตามเอบูรพานะครับ YouTube แล้วก็ Facebook ชื่อภาษาไทยพิมพ์ว่าเอบูรพานะครับขึ้นเลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเช่าหาหรือสอบถามก็ทัก inbox มาได้ครับ 084-3458991 อันนี้เบอร์โทรนะครับคือใช้ทั้ง ID Line ก็เบอร์นี้เลยครับหรือโทรมาก็สอบถามได้ครับยินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสอบถามวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับไม่ว่าจะใหม่จะเก่าถ้าคุณศรัทธาก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับยังไงฝากติดตามครับสำหรับคลิปนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับฝากด้วยนะครับเอบูรพาครับขอบคุณครับ